Object ถ้าถ้าเราชาร์จลำบากก็เก็บอีกฝั่งไปเลยไม่ต้องฝืนมากอะ
อืมมันน่าจะเล่นมันน่าจะเล่นมังกรง่ายกว่าเรา
เล่นเล่นปั๊มฝั่งออฟอย่างเดียวอะปั๊มฝั่งออฟไปให้ออฟมันพังไปเลยอะแล้วเดี๋ยวข้างข้างบนพี่เซฟเอา
อืม
เพราะว่าเทลมันไม่น่าได้แบบเอาตายหรอกมั้งที่ฝั่งเทลอะ
อืม มันไม่น่ามีตัวใดขนาดนั้น
เล่นได้หมด
ถ้าไม่โดนยูเอะอะไรพวกเนี้ยพี่ว่าไม่น่าเป็นไรอะไอ้เหี้ยแล้วกูเปลี่ยนลืมเปลี่ยนรูนอีกแล้วโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเปลี่ยนรูนกูทุกตัวเลยไอ้เหี้ย Very good จริงๆพี่ว่ามันน่าจะอัพหนึ่งมาวะหรือเปล่าวะอ๋ออัพสองมา
ล้มมันลงล่างนะ
มาด้ามใบขวาเมื่อกี้พี่ดูบัฟให้โอเคบัฟยังอยู่เริ่มบูนะจบบนนะ
จบบนใช่ไหมพี่ โอเคโอเคพอเลนหายนะ
จบบอล
เล่นหลังพี่ไว้เอกพี่รับ damage ให้รับงัดรับอะไรให้กลางพาเคลียร์กันไหมสองคน
ให้พี่เชเคลียร์เต็มอะ
โอ้โอ้ยเฮียพี่โลวะแป๊บนึงเรียน
เจอสี่แล้ว
เอารถน้ำงัดไปหายูเอไอสัตว์ยูเออยู่ล่างนะ
ว่าได้ส่งโซนก่อนหน่อยนะพี่มาทันปะ
พี่รีทันอยู่รอรอดูตรง
ไปพี่เหรอ
ไม่ไม่ข้างข้างบนส่งก็ได้เออ
แถวแถวขวา พี่ไปเติมอยู่อะแป๊บนึง
ฟอร์เรนมันเดินแล้วฟอร์เรนมันเดินแล้ว
พี่ว่ามันดักตรงนี้เว้ยพี่ว่ามันดักนี้
อืม
ก็เรานิ่งไปนะ
ไม่ไม่ดักคนก่อนได้ปะพี่ดูเช็คมังกรให้
ฟอร์เรนมาเติมแล้วพี่เห็นของผมปะ
เห็นเห็น
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันล่ากมันล่ากไปฝั่งนี้ว่ะมันไม่ได้เปิดนะเว้ยมันไม่ได้เปิดนะเว้ยเอาคนก่อนได้นะ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเรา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 ยิงกันได้นะพี่
ได้พี่
มีพัน
มันมันมันไม่มีป่า
ได้ได้ได้
รีบเอารีบ
ไปนะมันไปนะ
ออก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 เลยออกเลยออก
ได้ละได้ละถอยเลย
โอเค
เอาฟอร์เรนฟ้า
กลางกลางเขียนแล้วกลางเขียนแล้ว
เดินนะกดเจ็ด
ดูตรงผมดิตรงผมอะเอาดิ
ยังยังไม่สี่เลย
ได้หมดเลยได้หมดเลยสวยสวย
ได้ ได้นะ
ยิงป้อมได้นะเว้ยเอกมีคีย์ไปยิงไปเลยเฮียเออยิงไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวมันก็แตกเว้ยนั่นแหละอย่าให้คีปศูนย์เปล่าไอ้เหี้ย เอกไปมาตัวเล็กนะเอก แล้วอย่าลืมไปปั๊มฝั่งออฟกันด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เจ๊กแตกนะเว้ย
รอ
ให้พี่เจรับกันก็ได้เดี๋ยวสี่นาทีค่อยให้ฟ้าขึ้นไปก็ได้ น่าจะปั๊มชิวเลย
มันหุบพี่วะ
รอดปะเพ่
เฮ้ย
รอดอยู่รอดอยู่
บนสองนะบนสองนะ
โอ้
ยกให้
ขึ้นมาเคลียร์ก่อนก็ได้ปะน่าจะรักอยากได้อยู่
มีเลือดหลังป้อมนะเอก
เอาอะไรมันแปะละ
มันฝั่งแล้ว ตายตายตาย
เฮ้ยลงนาคอสลงนาคอสพี่เชลงนาคอส
พี่น่าจะแตกว่ะ เฮ้ยแต่พี่ถ่วงเวลาได้อยู่
เอาได้เอาได้เอาได้
เฮ้ย
ได้ได้ได้เราออกแล้ว
รอด
เดี๋ยวบนเอ้ย
เอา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  ไอ้
ไกลยังไง
พี่บนบนบนได้ปะ เออเคลียร์บน
เฮียบ้าจัดเฮีย
ไปเคลียร์ไว้บนก็ได้
ไอนาคอสมันทำมิ่งบูอ่ะผมว่าดูทรงละเดี๋ยว
ไม่เมื่อกี้มันเดินเอียงขึ้นไปนะคอร์อะ
ต่อมันเดิน
เออ
เนี่ย
อยู่บนอยู่บน
เฮ้ยบูมันเกิดนั่นน่ะ
เข้าบูได้นะปะได้ปะ
รีบเข้ารีบออก
เวฟหมดแล้วข้างล่างอะ
รีบออกนะ
ข้างล่างเวฟหมดนะเฮ้ยบอลด้ามมานะเอก หาละ ต้องต้องมาวัดพุ่มพุ่มหลังว่ะอย่าไปวัดป้อมลงนะเป็นยูเอ
คงต้องปล่อยละ
ดูล่างดูล่างปะ พี่ไปล่างได้นะ
ปล่อยปล่อยเลยก็ได้มั้งมันสามอ่ะ
ฟอร์เรนยังไม่โผล่นะฟอร์เรนไม่โผล่นะ โผล่ละ
เอากลางได้ปะล่ะ
กลางปะ
โอ้โหแม่งแข็งว่ะ
อุ้ย
เนี่ยมันติดกับพี่สองคนอะ
ตายตายตาย
สวยได้กลางนะฟอร์เรนฟอร์เรนเดินไปนะฝ้ายเห็นปะ
พี่ จะก่อนนะ
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่มันมันน่าจะดักพี่แหละ
พี่ล่างเลสออกพี่ล่างเลสออก
เฮ้ยเทวกลางเทวกลาง
กลางรับไหวปะ
ไหว
ไหวอยู่
พี่ยกให้เราอะ
โอเคโอเค
เคลียร์บนก่อนได้ป่ะเว็บนั้นอะ
เทวันตีเทวันตี
เคลียร์ได้พี่ต้องแต่ต้องรอเคลียร์เคลียร์หน่อยอยู่ ผมมองไปเคลียร์ไม่ได้
ให้ฟาร์มนั่นก็ได้
แปะแล้วนะแปะแล้วนะแปะแล้วนะ
เนี่ยพี่ได้รับอยู่ พี่เล่นได้นะเว้ย
ดูกลางกันนะผมทำเอาล่างนะพี่
ได้หมดเลยได้หมดเลยแถวเนี้ยเดี๋ยวผมรับกลางเอง
สวย ไปกลางหน่อยไปกลางคนหนึ่งไปกลางคนหนึ่ง
เดี๋ยวกลางให้เดี๋ยวดูกลางให้
เอ้ยเล่นบนก็ได้นะเชเชเล่นบนก็ได้นะ
ได้ได้ได้
เอาป้อมบนออกอะรับกลางให้
ไม่มีอันตีอะลองมัน
บูจะ บูจะขึ้นแล้วรอ
พี่ยกมาให้แล้ว
ได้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 
มันน่าปล่อยแล้ว
มันน่าจะกันกลาง
เอารีบปะปะ
เฮ้ยกลางไม่มีคนกัน นาคอสมานะ
อืม
เราฟอแผน
ล่าง เคลียร์เร็วเลยมา
เล่นล่างได้อีกนะ
บีบมากลางได้ปะปิดหลังป้อม
พี่เฟรมมีคลิป
ได้ล่างกันนะได้ล่างฟรี
ได้เลย ป่าฟรีอะพี่กลางค่อยทำก็ได้
ไปไปรอเล่นเลยไปรอเล่นเลยไปรอเล่นเลย
ได้
ไม่มีอะไรแล้วข้างกลางมันโดนเคลียร์แล้ว
มันเคลียร์แล้วมันเคลียร์แล้วมันเคลียร์แล้ว
เดี๋ยว
เอาดาร์กไว้ได้ ตาเล่นระวังนะมันเยอะนะ
ถอยโยมถอยโยมถอยโยม ก็เคลียร์ล่างเลยดีไหม ผมว่าต้องต้องรีบเคลียร์เลยเคลียร์แล้วมา
อืมได้ได้ได้
มามากรุ๊ป เฮ้ย
มันหุบพี่ไปแล้วนะมันหุบพี่ไปแล้วนะ
เออ ค่อยๆนะ
เฮ้ยมันห้าแล้วว่าดึงดึงดึงเลยดึงเลยมันห้ามันห้ามันห้า
ดูเวฟหน่อยได้ปะ
ไม่ไฟนะไม่ไฟนะไม่ไฟนะ
ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้เว็บกลางไอ้เหี้ย
โอ้โหผมโดน
อย่านะ
ค่อยๆนะ เวฟบนน่าจะไหลอ่ะเอ้ยผมมานะ ผมมานะผมมานะมันน่าจะมีตัวกลับไปกันอ่ะเล่นนะเล่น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 หน่อยเล่นหน่อย
เชี่ยบิน บิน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 
ผมวิ่งผมวิ่งหลังได้หมด
ลัมเบอร์พี่ได้ลัมเบอร์เอาตัวหลังก่อนเอาตัวหลังก่อน
โอ้
เอาพอเลนได้พอเลนได้พอเลนได้กลางคืนเลยกลางคืนเลย
หลังเที่ยว
แทงซ้ายฮะ
มันกลับแล้วกลับแล้ว โอ้ไปเอ้ย
พี่มีฟิกยกนะเว้ยพี่มีฟิกยกนะเว้ย
ไม่มีเว็บว่ะพี่
มีเวฟอะตรงกลางอะ
ผมบินไม่
เดี๋ยวผมรับบนก่อน
ไปเวทมันก่อนก็ได้มั้งบูมันจะเกิด
บูเลสเกิดเบดบูนะ รับบนนะ
มันยังไม่ได้รีเซ็ตนะเว้ยเทลอะ
เฮ้ยนาคอสยังอยู่บนนะไม่ยังไม่ได้ตีบัฟเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำกลางก่อน
พี่เพมผมมีบินสามวิ
เล่นกลางได้นะผมจะเคลียร์บนก่อนรอนาคอสไปนะ
เฮ้ยนาคอสเกี่ยว
โอ้ยเชี่ยไม่ตายโคตรโคตรเชี่ยเลยดาเมจ
ให้กลางว่าก็
ปีแล้วน่ะมันโลสองอ่ะได้ปะได้กลางปะ รับฟ้าหน่อยได้ปะ
มามาอยู่มาอยู่มาอยู่
มันแปะมันแปะ
อ่าละมันแปะพี่เลย
เฮ้ยฟาเรนตายนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฝีนะฝีนะ
ฟรีเลยคาเฟ่ฟรีจ้ะ
เอานี่ก่อนได้เอาตัวใกล้หน่อย กลางน่าจะได้แล้วอย่างเงี้ย
พี่ดึงรีนะ
จะเกิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวบัฟจะเกิด
พี่ดึงรีก่อนนะพี่รี
เอามังกรไหมหรือดาร์ก
มังกรก่อน พี่ดูดาร์กฮะ มันยังสี่มันยังสี่อยู่ฝั่งนั้น
ไปไปทิมทิมดักได้ปะ มีไหมไม่ตีดักอยู่นะ
มันตีอยู่อ่ะ
ไฟได้นะไฟได้นะ
นาคอสมานาหมดอะ
เอาคนเอาคนได้เอาคนเอาคนได้
ผมผมปิดปิดนะ
ปิดเลยปิดเลยหมดแล้วหมดแล้ว
ได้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 ผมได้เลยละ
มานาผมหมดอ่ะ ไม่มีบินด้วย ปล่อยวะปล่อยนะ
เทลวันเทลวัน
ฟังฟังแล้วฟังแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ปล่อยกลางปะหรือว่ายังไงดี
ปล่อยกลางปล่อยกลางปล่อยกลาง
ปล่อยกลางเลยปล่อยกลางเลย
สวย
บน
ปล่อยกลางให้ฟ้าไปแล้ว
ปล่อยกลางเลยได้ปะ
เล่นบนก่อนได้ปล่อยกลางเลย
ถ้า
เราไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใครได้ของอ่ะ เออมันมันได้นี่หว่าเหี้ยมันบั๊ก
เออมันได้นี่หว่า
เราไม่ได้ ไอ้เหี้ยเราไม่ได้
เหี้ยเห็นเมื่อกี้เห็นมันวงกลม
ไปปล่อยปล่อยกลางอะปล่อยคีปมันมาให้ฟ้าไปรับพอ
เอ้ยรับรับรับเขาเลยน่ะ
จบเลยนะจบกลางเอ้าจบบนแล้วเอ้า
ได้เปล่า
คีบคีบหมดคีบหมด
เริ่มโดนนี่เราเคลียร์คลิป
เฮ้ยทีเดียว เอ้าเฮียจบแล้วเหรอ
ไปเลยพี่
ไฟไฟเดียวจบเลยเหรอวะ
จบเลย
ก็นาคอสมันตายอะ
มันไม่ออกรองเท้าเลย
ปล่อยกลางไงก็บอกว่าให้ปล่อยกลางไอ้เหี้ยเล่นบนไง
ปล่อยเว็บกลางปล่อย
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยบอกให้ปล่อยกลาง